พูดว่า
วันนี้เราอยู่ที่งานศาล เจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ ไลฟ์สด สูงเนินบ้านฉัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ งานศาลเจ้า กุจิกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกีฬากัน มีกีฬาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ มีแข่งขันเปตองฟุตบอล บาสเกตบอลนะครับวอลเลย์บอล
ไม่มีคน ไม่เคย
ติ๊กต็อก
ค่ะนี่ก็จะเป็น ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวร้าน
<laughs>
อะไร ฮะ อะไรนะ
ใครโทร
มาพูดมาถือพูดจริงนะ
งานศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่กุจิกครับสูงเนินบ้านฉันครับเราไลฟ์ผ่าน ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เพจสูงเนินบ้านฉันนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับที่สวนสาธารณะเทศบาลตำบลกุจิกนะครับ สวยงามมากเลยคนเยอะมากนะครับมานะครับ งานมีแต่วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนะครับตอนเช้าวันที่หนึ่งก็จะมีตักบาตรนะครับ สูงเนินบ้านฉันนะครับ สวยงามมาก สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศด้านหน้านะครับเป็นจุดเช็คอินสวยงามมากนะครับ เราอยู่ที่สวนสาธารณะเทศบาล ตำบลกุจิกกุจิกเมืองกีฬา มีการจัดแสดง ภาพนะครับของการร่วมมือร่วมใจของชาวกุจิกนะครับ เดินเข้ามาด้านหน้านะครับจะเป็น ป้ายจำลอง ประตูชุมพลนะครับประตูชุมพล และเขียนว่าเทศบาลตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เดินเข้ามาจะมี โคมสวยๆนะครับ ทำร่วมไม้ร่วมมือนะครับจากลูกๆโรงเรียนกุจิกวิทยาเทศบาลตำบลกุจิกนะครับ สวยงามมากมาถ่ายรูปกันนะครับวันที่
เก้าสามสิบเอ็ด
ยี่สิบเก้าถึงวันที่หนึ่งนะครับตอนเช้า วันที่หนึ่งนะครับ ได้อะไรครับ ได้อะไรเอ่ย <laughs> สุดนั้นว่าฉันครับ ลูกสาวลูกชาย ครับผม คนเยอะมากกุจิกคนเยอะมาก
เดิน ทำไปแล้วค่ะเดิน
ห้องน้ำห้องท่าสะอาดนะครับห้องน้ำห้องท่าสะอาดกว้างขวางครับ สูงเนินบ้านฉันครับเราให้ดูบรรยากาศสักพักหนึ่งแล้วกัน ด้านข้างก็เป็นสนามกีฬานะครับ ใช่ร้านตลับทอง เขาอยู่กุจิกนี่แหละ
แฟนคลับ ตอนเป็นดีเจเหรอ
ที่สั่งหมูเราปักทางไง แคบไก่นะครับนายเอก เราไลฟ์ผ่าน สองเพจเลยเดี๋ยวดูฝั่งนี้บ้าง
ค่ะ
ดูคนดีกว่าเนาะ สุนทรบ้านฉันครับ ซ้ายขวาเลย มือขวา YouTube มือซ้ายเพจนะครับ โอ้เยอะมากนะครับขอบคุณนะครับกดไลค์กดแชร์เพจสุนทรบ้านฉันดูบรรยากาศ ต้องมีกีฬาเราเข้าไปดูกีฬาไหม เขาสอยดาวมีสอยดาวด้วยเดี๋ยวเราไปดูเขา สอยดาว ตักไหไหไหชิงโชค ไปดูของเล่นกันเนาะดูของเล่นกันเนาะ เดี๋ยวพาเด็กๆนี่เป็นโซนอาหารนะครับด้านหน้านะครับสูงเนินบ้านฉันครับบรรยากาศสาวๆกำลังซื้อของเลย ของกินเยอะเลยนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับดูบรรยากาศที่กุจิกวันนี้เราอยู่ที่กุจิกกันสี่ห้าชั่วโมง <laughs> เอาไปดูหน่อยครับทำไมกัน
ระวังจากบรรจุก็บรรจุภัณฑ์ มาในตู้แรกลูกค้า โอ้โหหายเงินหายทอง เอ็นมาเอ็นมาฉีดมือไปหมดเลยใช่ไหม ไม่มาไปไหน
สูงเนินบ้านฉันครับมีแต่คนงามๆเนาะจำมาได้เลย
โอ้โหเจ้าหน้าที่เราไปนั้น
นี่มีล้วงไข่ด้วยนะคะสองร้อยยี่สิบบาท
อ่าเร็วไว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  ทำนายทำนายขอรับช่วงต่อ มาอีกแล้วคนสวยแรงนะเรียกว่าเด็กน้องอีกนะจ๊ะ ขอลุงลองจักรยาน จักรยานจักรยาน ก็หายเกมแล้วกันนะว่าอยู่ไหนเงินหรือไหนคำหรือไหนทอง อยู่แถวๆนี้แหละใช่ไหมสายเองเป็นลูกกี่คนละหล่อนสวยกว่าดูสามคนเลยโอ้ย ขยันทำจริงๆดูนะ เอาว่ากันไปว่ากันไปว่ากันไปสวัสดีจ้าสวย โอ้ได้ข้าวด้วย คุณหุงข้าวไปที่บ้าน มีไหม ไม่มีเลย ครับสวัสดีครับ โอเคโอเคครับวันนี้งานเปลี่ยนชุมชนร่วมใจนะครับที่ทางเทศบาลกุดจิกนะครับได้จัดขึ้นมาร่วมกับชุมชนวัด ชุมชนตลาดชุมชนบ้านปลูกสามัคคีและก็เจริญพรพัฒนานะครับก็เราร่วมใจกันวันนี้ จัดให้กับพี่น้องพวกเราได้ร่วมสนุกกันนะครับเสี่ยงโชคที่นิดด้วยการล้วงไหหรือว่าจกไหนะครับนำโชคกันวันนี้รับจากสี่ชุมชนพวกเรา
รายได้รายได้รายได้เราไปไหน
นะครับขอบคุณมาก มาได้นะครับเข้าชุมชนแล้วก็ดูแลกิจกรรมในหมู่บ้านซึ่งไม่มีไม่ได้เลยทุกคนต้องหาซื้อไม้กวาดหามีดหาซื้ออะไรคนกัน การช่วยกันอีกแรงหนึ่งจากทางเทศบาลครับเราช่วยกันช่วยกันขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับเอาตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย ตรงไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ยสี่ชุมชนร่วมใจครับเรา นะครับโดยการสนับสนุนจากทางเทศบาล ตำบลกุจิของเรานะครับโดยท่านนายกพัทรพลบัญชาจารุรัตน์และทีมงานสอ ทุกคนร่วมใจให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นมาด้วยการร่วมมือร่วมใจกันของทุกสิ่งทุกอย่างเราได้รับการบริจาคมาจาก ผู้นำชุมชนแล้วก็ทางในตำบล
เราก็จะเล่น
เราลงทุนนะครับในส่วนของนะครับเป็นทุกครับ แต่เบอร์ที่สิบสองต่อสิบเจ็ด
มาดูนะครับมีกีฬาเยอะแยะเลย
เบอร์ที่ พื้นที่
เรา
โอ้โห
เดี๋ยวเดินคล่อง
อยากไปเล่นปาโป่งค่ะ อยาก ไปเล่นปาโป่ง อยากเล่นปาโป่ง ปาโป่งขอบคุณค่ะ หนูอยากไปเล่นปาโป่งค่ะ
โอ้โหนี่ถุงใหญ่เลยมียักษ์พวก
ที่ว่าไป TikTok ดีกว่า โดนจะ
ได้รายได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันสร้างรายได้ได้ปะไร อยากกินอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
กุจิกนะครับจัดงานได้ยิ่งใหญ่มากพื้นที่กว้างนะครับ อันนี้เป็นฟุตซองนะครับ มีตะข่ายป้องกันกันไว้อยู่ที่บริ